ค่ะวนมาจบแถวที่สี่นะคะ ตรงนี้โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มขึ้นสองหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ขึ้นอีกหนึ่งหลัก แถวที่ห้านะคะ โซ่สี่ พลิกงานกลับ ขึ้นสองหลักนะคะ โซ่สองค่ะ X ลงไปในช่องนะคะ แล้วก็ขึ้นห่วงสับปะรด ขอปรับใหม่ค่ะ โซ่สามค่ะ โซ่สาม X ลงในช่องนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นสับปะรดไป โซ่สามนะคะ สองห่วง สามห่วง สี่ห่วง ห้า หก เจ็ด ค่ะ แล้วก็โซ่สามขึ้นตัวขั้นลาย โซ่สามค่ะ ไปขึ้นสับปะรดลูกที่สองนะคะ ลูกแรกจบเรียบร้อยแบบนี้ โซ่สาม X ค่ะ ลูกที่สอง แล้วก็โซ่สามขึ้นห่วงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็โซ่สาม ตัวขั้นลายนะคะ ได้สองลาย ต่อไปลายที่สามนะคะ โซ่สาม เอ็กซ์ ค่ะ แล้วก็ขึ้นห่วงสับปะรด เจ็ดห่วงค่ะ แล้วก็โซ่สามขึ้นตัวคัดลาย งานก็วนเหมือนเดิมซ้ำไปจนจบนะคะ ค่ะ อันถักให้ดูสามลาย